แนทแกะกล่องวันนี้นะครับ เราจะมาเปิดกล่องของ OPPO Find X2 League of Legends Esport World 2020 Edition ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกขอบคุณทาง OPPO มาก ๆ นะครับ ที่ส่งมือถือมาให้ Unbox กันวันนี้ เพราะว่าเป็นมือถือที่มีความพิเศษมาก ๆ อย่างหนึ่ง เห็นบอกว่ามีแค่ 3,000 เครื่องด้วยนะ โอ้ดีจังเลยขอบคุณนะครับผมจะดีมากถ้าให้ไปเลยนะฮะ ในไทยมีแค่ 2 เครื่องใช่ป่ะ โอ้ดีจังเลย ด้วยความพิเศษของทาง OPPO นะครับ เดี๋ยวนี้เขาจะชอบทำ X กับแบรนด์ต่างๆ มันจะเป็นการ์ตูน สินค้าเป็นรถ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ถึงคราวของ League of Legends นะครับ เกมที่แบบใครๆก็รู้จักกันมาเป็นเวลายาวนาน พอเขามา X กันอย่างนี้ ความพิเศษมันดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ทุกคน โอ้เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีทอง แล้วก็มีชื่อยี่ห้อ OPPO นะครับข้างๆเขียนว่า Take Over Take Over นี่เป็นชื่อเพลงในธีมงานใช่ไหมของการแข่งขัน League of Legends ปีนี้ด้วย ซื้อมาแล้วก็แบบแค่ตั้งโชว์ก็สวยแล้วอะ่ะ เป็นกล่องที่แอบเมียซื้อไม่ได้นะครับผม จริงๆ อันนี้เขาได้ดีไซน์มาจากตัวกล่องไอเทมของเกมนะ ที่เป็น Hextech Case อะขอบคุณทาง OPPO ก่อนเลย เพราะว่ากล้ามากนะครับที่ส่งของ Limited ขนาดนี้ให้พี่แนทถือนะครับ ขนาดของในออฟฟิศนะครับ เพื่อนๆยังไม่ให้ผมถือเลย เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นการทำแบบนี้ ผมว่ามันดูพรีเมียมมากเลยนะ สมมุติว่าเราไปอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่ง บุสตัน ฉันต้องการ OPPO Find X2 League of Legends Esport World 2020 Edition ฉันตามมาถึงดาวดวงนี้แล้ว ฉันพบแล้ว เข้าไปหยิบมันแล้วนะ บุสตันเราทำได้แล้ว เราจะกลับโลกกันแล้วเดี๋ยวนี้ นี่คืออารมณ์ในเกมเลย โดยการเปิดกล่องอันนี้นะครับเขาก็ได้ดีไซน์แบบให้มันเปิดแบบยกขึ้นฟื้อย่างนี้นะ พร้อมกับเอฟเฟกต์ Crystal Rising นะครับ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากช่วงต้นของการเล่นเกมนะครับ โดยจะถูกนำไปใช้กับรูปแบบของการเปิดตัวสมาร์ทโฟน 3 มิติ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะนำเสนอความลึกลับที่เป็นเอกลักษณ์เลย โอ้ หุยเฮ้ยทำไปเล่นไปสวย พอเป็นสีน้ำเงินตัดกับทองแล้วเนี่ย เฮ้ยมันดูเข้ากันว่ะ ก็คือแบบ detail เล็กๆของในเกมเนี่ยเขาก็จะพยายามมาใส่ในตัวโทรศัพท์เครื่องนี้ด้วย โดยไอ้สีน้ำเงินกับสีทองเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบแค่เอามาผสมกันเฉยๆคือมันเป็นสีที่มาจากในเกมด้วยนะครับ เป็นสี interface ในเกม โอ้ ไอคอนทุกอันก็มีการทำดีไซน์มานะครับที่อิงมาจากในเกมด้วยคือ detail เล็กๆเขาเยอะมากเลยนะแล้วก็สามารถเปลี่ยน UI ได้เฮ้ยเท่เท่แล้วเป็น wallpaper ของแชมเปี้ยนนะครับซึ่งคุณก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเอาแชมเปี้ยนตัวไหนมาเป็น wallpaper ให้คุณซึ่งก็จะมีอยู่ 5 ตัวก็จะมี Ezreal นะครับผมมี Lee Sin นะครับผมมี LeBlanc มี Irelia นะครับแล้วก็มี Nautilus ด้วยซึ่งความสามารถของโทรศัพท์นะครับสเปคก็จะเหมือนกับตัว OPPO Find X2 เลยแต่ว่าอันนี้จะเป็น OPPO Find X2 LeagueofLegends Esport World 2020 Edition ดูที่โทรศัพท์กันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อดีกว่าเพราะว่ากล่องขนาดนี้ยังมีของอยู่ข้างในอีก คือละลานตาไปหมดเลยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีผมเริ่มจากการ์ดก่อนแล้วกันอันนี้นะครับเป็นการ์ดที่บ่งบอกนะครับว่า1ใน 3,000 เครื่องอยู่ที่มือคุณแล้วนะครับผมส่วนอันนี้คืออะไรไม่แข็งเหมือนเมื่อกี้อันนี้แกะออกมาได้แกะออกมาได้ใช่ปะ เข็มกัดเหรอ
ที่จิ้มซิม
ที่จิ้มซิมต้องจริงจังขนาดนี้เลยเหรอวะดูดิอันนี้คือหมุดถอดซิมการ์ดนะครับผมอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาเหมือนกันครับทำดีไซน์ให้เหมือน Vision Ward ในเกมนะครับเขาเอาไอ้ตรงเนี้ยมาเป็นกิมมิคเล็กๆนะเอามาใส่เพื่อแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดของ OPPO นะครับในข้อมูลนะครับเขาบอกว่าอันนี้ทำจากสแตนเลสด้วยก็เลยมีความแข็งแรงมากแม้แต่หัวชาร์จเขาอะทำออกมาได้ดีอ่ะคือการจับนะครับรู้สึกแน่นและสัญลักษณ์ที่เขาติดเอาไว้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเดมาเซียโอ้โหคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาเอามาใส่ตรงนี้ชื่อทางการนะครับเขาจะเรียกว่า 65 วัตต์ SuperVOOC Flash Charge นะครับเป็นระบบที่ชาร์จไวที่สุดในโลกในตอนนี้เลยนะแล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ เป็นคริสตัลบนหน้าจอด้วยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวให้พี่แนทลอง
เฮ้ย เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยไปชาร์จกันอยากรู้แล้วอยากรู้เลยต่อมาเป็นหูฟังคือเรียกว่าใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆจริงๆแบบจริงๆมากๆแล้วสายเป็นสีฟ้า ตัดทองเหมือนเดิมนะครับตามคอนเซปต์เขาเลย
ถ้าพี่แนทสังเกตดูเงาภาพด้านหลังคือเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ฮะไอตรงสัญลักษณ์งานเนี่ยด้านหลังมันจะมีเงาของเมืองเซี่ยงไฮ้ซ่อนอยู่เงาก็เก็บบอกวะโห detail เยอะมากส่วนปลายหูฟังนะครับจะเป็นพอร์ต USB-C ต่ออีกอันดีกว่าครับผม ยาวจังวะ <laughs> มันคือเคสครับผมว้าวขนาดเคสเขายังแบบยังมีลายให้เลยอ่ะอันที่ลายด้านหลังใช่ไหมฮะด้านไหนเขายังมีลายด้วยคือไม่ใช่ว่าแบบมีลายด้านเดียวแล้วอีกด้านหนึ่งเป็นแบบเป็นเงาสะท้อนอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวลองประกอบดูนะฮะ ครึบ คือตอนที่ผมจับอ่ะผมอ่ะรู้สึกว่าโอเคมันด้านคำว่าด้านเนี่ยของผมเนี่ยคือดีมันจะไม่ลื่นมือทางทีมงานนะฮะได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับบอกว่ามันเกิดจากการที่เขาทำให้มันเป็นลักษณะคล้ายๆฝ้าน้ำแข็งซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมเหมือนกันแล้วประกอบมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะเขาก็ดีไซน์มาแล้วอ่ะไม่ว่าคุณจะใส่เคสไม่ใส่เคสยังไงก็สวยบางคนที่แบบชอบจับถนัดมือแบบไม่ใส่เคสก็สวยต่อไปอันนี้คือสายชาร์จเนาะหนามากจริงๆแล้วก็ดีนะเพราะว่าแบบสายพวกนี้มันก็แบบมันพันกันยากอ่ะมันไม่ค่อยพันกันซึ่งหัวชาร์จนะครับผมก็จะเป็น USB-A กับอีกด้านเป็น USB-C มีอะไรอีกไหมดีจังเลยอ่ะขอบคุณทางที่ OPPO มากนะครับคราวหน้าส่งมาอีกนะฮะมีอะไรส่งมาเลยผมชอบ เขาบอกว่าเวลาชาร์จเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยซึ่งเอาจริงๆนี่ก็พิเศษมากนะ เป็นอย่างนี้นี่เอง แม่งสมแล้วที่เป็นแบบโคตร limited 3,000 เครื่อง ในไทย 2 เครื่อง แฮปได้ไหม โอ้ดีจังเลย ภาพรวมนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเกม LOL เป็นพิเศษ มันบ่งบอกความเป็นตัวคุณอะตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายในไทย ยังไงผมก็เชื่อว่าเราลองแฮชแท็กกันไหมเผื่อว่าใครที่เป็นแฟน LOL จะได้ไปซื้อจับจองกันใช้ ก็ลองแฮชแท็กกันแบบ OPPO Find X2 LeagueofLegends Esport World 2020 Edition ลองแฮชแท็กกันเข้ามาดู หรือเอาง่ายๆเลย OPPO LOL ก็ได้ง่ายกว่า สุดท้ายนี้ขอบคุณทาง OPPO นะครับ พี่ๆ OPPO ที่อุตส่าห์ส่งโทรศัพท์ดีๆ มาให้สัมผัสกันนะครับ ให้มาดูแบบความพิถีพิถันในการออกแบบ แล้วก็ความสวยงามแบบนี้เนี่ยถูกใจเด็กเนิร์ดอย่างผมมาก คราวหน้ามีอะไรอย่าลืมส่งให้ผมอีกนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณคนดูด้วยนะครับ ที่แวะเข้ามาดูกัน ได้กล่องอะไรมาจะเอามาอวดกันอีก ขอบคุณนะครับผม บ๊ายบาย เท่ว่ะ ไม่มีอะไร แหมไม่มีอะไรหล่นเลยวันนี้